หลังจากจบเทรดสดนะครับสอนสดเทรดสดซีซั่นที่ 30 เมื่อประมาณสักน่าจะปีกว่ามาแล้วนะครับพี่อัยก็ได้บอกน้องๆไปนะครับสำหรับน้องๆที่ อยู่ในคลาสเรียนของพี่อัยนะครับที่เข้าร่วมเทรดสดด้วยกันสอนสดด้วยกันเนี่ยว่าพี่อัยจะ เทรดเงียบๆนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยได้ทำคลิปทำอะไรออกมาให้น้องๆดูนะครับเพราะว่าอยากจะใช้เวลากับตัวเองซึ่ง นับถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆกลับมาช่วงนี้พี่อัยก็จะ เริ่มนะครับที่จะ ทำคลิปนะครับออกมาให้น้องๆได้เอาไปศึกษาเรียนรู้นะฮะ ระยะเวลาที่ผ่านมาพี่อัยก็เทรดด้วยเทคนิคเดิมครับเทคนิค The Final Stick นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะ มีความเข้าใจนะครับแล้วก็มั่นใจในเทคนิคนะฮะว่า มันมีเหตุผลนะครับที่จะอธิบาย ในทุกๆออเดอร์ที่เราออกได้อย่าง ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะมาเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับวันนี้นะฮะวันนี้พี่อัยจะเข้าสัก2ออเดอร์นะครับตอนนี้พี่อัยอ้างอิงแนวนะครับที่ แนวแท่ง master bar นะครับซึ่ง เป็นแท่งเขียวใหญ่ๆที่น้องๆเห็นนะครับแล้วก็มีแท่งลูกนะครับวิ่งอยู่ในแท่งเขียวใหญ่เนี่ยนะครับ นี่นะฮะตอนนี้พี่อัยกดเข้า order buy นะครับที่แนวที่พี่อัยตีไว้นะครับเส้นสีม่วงนะฮะ เนี่ยนะครับกราฟเป็นแท่งเล็กๆเล็กๆวิ่งอยู่ในแนวแท่งนี้นะครับซึ่ง แท่งนี้เป็นแท่ง The Final ครับพี่อัยค่อนข้างมั่นใจนะครับว่ากราฟจะยังไม่มีแรงขายมากพอที่จะทะลุลงไปได้นะครับเพราะว่าแท่งก่อนหน้าก็ออกการให้เราเห็นอยู่ตลอดนะครับว่าเป็นแท่งเล็กๆแล้วก็ทิ้งไส้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้มันมีเหตุผลที่จะอธิบาย ได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับในเมื่อเรามั่นใจว่ากราฟไม่มีแรงขายมากพอนะครับที่จะทะลุแนวนี้ไปนะครับพี่อัยก็กดเข้าออเดอร์ซึ่งมันตรงกับแท่ง The Final ก็ win ไปนะครับ เทคนิคเหล่านี้นะครับเรื่องราวเหล่านี้พี่อัยได้ถ่ายทอดไว้ในคอร์สเรียนออนไลน์ของพี่อัยนะครับเป็น คลาสเรียน The Final Stick นะครับซึ่ง ค่อนข้างที่จะ อธิบายรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนน้องๆที่เรียนอยู่ในคลาสเรียนนะครับทำความเข้าใจถ้าไม่เข้าใจนะครับก็ทักมาถามนะครับทักมาถามแล้วก็คนที่ต้องการที่จะเรียนรู้นะครับในเรื่องของ The Final นะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร จะใช้ตรงไหนอะไรคือ The Final นะฮะแล้วก็จะใช้ในสถานการณ์ไหนบ้างนะครับก็ทักหาพี่อัยเดี๋ยวพี่อัยจะกดเข้าออเดอร์อีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับน้องสังเกตนะครับว่ากราฟตอนนี้นะฮะทั้ง2คู่ที่พี่อัยเลือกไว้หน้าจอตอนนี้นะครับ กราฟวิ่งเป็นลักษณะ sideway อย่าง ชัดเจนนะครับซึ่ง ค่อนข้างที่จะเหมาะนะฮะที่จะเข้าด้วยเทคนิค The Final นะครับ The Final เป็นการเข้าออเดอร์ที่บริเวณกรอบ sideway นะครับหรือบริเวณแนวรับแนวต้านนะครับเข้าได้ 2 จุดนะฮะบริเวณแนวรับแนวต้านหรือกรอบ sideway ลักษณะของแท่งเทียนที่แสดงออกมานะครับที่แสดงออกมาหน้าจอของเรานะฮะมันจะ มองเห็นชัดเจนนะครับว่า มันจะเป็นแท่งที่ ขยายขึ้นมาเต็มจอน้องๆแล้วก็ทิ้งไส้นะครับส่วนใหญ่จะทิ้งไส้ในทุกๆแท่งเทียน นะครับถ้าเหมาะถ้าจังหวะแบบนั้นนะฮะมันจะเหมาะที่จะ กดเข้าออเดอร์ด้วยแท่ง The Final มากนะครับแล้วก็มีโอกาสชนะสูงมากนะฮะ ถ้าเราเจอกราฟลักษณะนี้นะครับโอกาสชนะ 80-90% เลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะรออีกหนึ่งออเดอร์นะฮะอาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับถ้ามันใช้เวลานานมากเกินไปนะพี่อัยจะ ใช้ speed นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้เข้าออเดอร์ที่คู่ไหนนะฮะแต่คู่ทางขวาตอนนี้พี่อัยโฟกัสอยู่นี่ก็ค่อนข้างที่จะ สวยอยู่นะน้องๆนะ ทางขวานะฮะ แต่ทางซ้ายนี่ก็พี่อัยก็ยังมองอยู่นะฮะว่า ยังมีโอกาสนะครับที่กราฟจะยังไม่ทะลุแนวแท่ง The Master ตรงนี้ไปได้นะฮะ เนี่ยนะครับกราฟมันจะขยายขึ้นมาเต็มจอเลยนะครับพอเรา zoom in เข้าไปนะครับพอเรา zoom in เข้าไปกราฟมันจะขยายขึ้นมานะครับเป็นแท่งใหญ่ๆยาวๆแล้วก็ทิ้งไส้ในทุกๆแท่งเทียนเลยนะครับ แบบนี้มันบ่งบอกถึงความเป็น sideway นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกราฟแท่งเล็กๆเดินสม่ำเสมอด้วยแรงสม่ำเสมอนะครับเป็นแท่งเล็กๆไล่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 กันแบบนั้นกราฟกำลังเดินเป็นเทรนครับน้องๆครับแบบนั้นเราจะ เข้าด้วย The Final ไม่ได้แบบนั้นต้องเข้าด้วย Follow Trend นะครับ ต้องเลือกด้วยนะฮะถ้าเราไปเลือกกราฟผิดก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับน้อง ต้องเลือกกราฟให้เหมาะกับเทคนิคที่เราใช้อยู่นะฮะ เอาแล้วถ้ามันทะลุกรอบไปได้ล่ะจะทำยังไงนะทะลุกรอบไปก็ เราก็ไม่ต้องเข้านะฮะน้องๆ เราก็รอดูนะฮะเนี่ยนะครับมันยังวิ่งอยู่ในนี้อยู่นะฮะดูทางซ้ายนะฮะน้องสังเกตไหมครับ ไม่สามารถที่จะผ่านได้นะฮะ โอเคมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้เข้าคู่ทางซ้ายนะเท่าที่พี่อัยดูนะฮะ นี่นะครับกราฟขยายพอ zoom in เข้าไปขยายขึ้นมาเต็มจอนะฮะ ดูซิว่าจะลงมาได้ ตำแหน่งที่อยากจะได้หรือเปล่านะครับถ้าลงมาถึงเส้นสีม่วงที่พี่อัยกดนะน้องๆต้องดูเวลาด้วยนะครับสำหรับน้องใหม่นะที่ ยังไม่เคยเทรดหรือว่า เทรดแล้วแต่ยังไม่รู้จังหวะนะต้องรอดูจังหวะดีๆด้วยนะครับนี่นะครับลงมาแล้วครับนี่นะพี่อัยกดเข้าเดอร์ได้จุดเข้าที่ใกล้เคียงกับเส้นสีม่วงที่พี่อัยตีไว้นะฮะเอามาดูกันนะครับว่า แท่งนี้จะดีดขึ้นไปให้เรา win ได้ไหมนะครับแท่งนี้เป็นแท่ง the final อีกแท่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราจะเก็บกินปลายไส้ที่บริเวณกรอบ sideway นะฮะสังเกตนะครับพี่อัยยังมองว่าแรงขายไม่น่าจะทะลุลงไปได้นะครับก็ กดเข้าออเดอร์ที่กรอบที่ตีไว้นะฮะ เรียบร้อยครับน้องๆครับ win ไปอีก เป็น2ออเดอร์รวดนะครับ ก็วันนี้ก็คงต้องลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับน้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับใครต้องการที่จะเรียนรู้ติดต่อหาพี่อัยนะครับหลังไมค์นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม